พัดลมนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรตัวนี้
นี่บูทมันบูท
อ๋อบูทมัน
เนี่ยเปลี่ยนบูทเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนบูทเสร็จแล้ว
พอพัดลมพวกนี้มันซื้อมาจากห้าง ก็เคยบอกแล้วพัดลมห้างซื้อมาทำไม
พัดลมห้าง
พัดลมห้างยังจะซื้อมาอีกเนาะ
พัดลมห้างแปลว่าพัดลมเสีย
พัดลมเสียดิ
อ๋อไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า
ไม่ใช่
อ๋อ แต่ว่าเป็นของจีนใช่ไหม
พวกของคนจีน
แล้วมีอะไรแล้วของจีนอ่ะ มันเหมือนกันมันใส่กันได้ไหม
อะไรคนละตัวคนละอย่าง
อ๋อ พูดง่ายเราเปลี่ยนบูทมัน อ๋อเปลี่ยนบูท
ดูมันทำมาตัวใหญ่มากเลย
พัดลม แล้วตัวเนี้ยทำหน้าที่อะไร
ทีนี้ นี่ให้มันใส่ตัวกระบอกใส่
อ๋อกระบอกสาย
ตัวนี้คดลวดมัน
อันนี้ลวดทองเหลืองไฟ
ใหญ่มาก ที่จริงอ่ะถ้าเป็นตัวใหญ่อ่ะ ตัวนี้มันจะต้องหนากว่านี้
อันนี้เป็นของจีนเลยบางๆใช่ไหม
จีนมันบาง
อ๋อแสดงว่ามันก็
ทำมาตัวใหญ่ทำมาแบบชุยๆอ่ะ
ถ้าแต่พัดลมตัวใหญ่แต่ว่าขดไฟมันเล็กใช่ไหม
นี่คือเทอร์โบฟิวมันอ่ะดูเทอร์โบฟิวเขาวาง
มันแรงไหมถ้าขดไฟขนาดนี้
มันแรงเกินตัวก็ไม่ดีพวกนี้
อืม
ที่จริงอ่ะ ถ้าใส่คาฟาให้ มันแรงเกินไปมันก็จะไหม้
อ๋อ
ช็อตมันไหม้
อืม
อันนี้เขาเรียกเทอร์โบฟิวมันในตัวนี้
สรุปแล้วอะไรเสียบ้างอ่ะ
ตัวนี้เทอร์โบฟิว
มันมีอะไรเสียบ้าง
ก็บูท
อืม
เปลี่ยนบูทที่จริงพัดลมใหญ่
มันมียี่ห้อไหมยี่ห้ออะไรยี่ห้อจีนๆไหม
ประมาณ ใหญ่มากเลยนะน่ามียี่ห้ออยู่
เป็นยี่ห้อจีนใช่ไหม
ยี่ห้อจีน
อ๋อเนี่ยใบใหญ่มาก
ใบมันใหญ่เกิน
เนี่ยแต่ว่าขดไฟเล็กนิดเดียวนะ
ใบมันใหญ่เกิน
เออ ขดไฟเล็กนิดเดียวเองน่ะ
กดไฟมันเล็ก
เออแต่ว่าอันเนี้ยใหญ่มากเลยเห็นไหม เออขดไฟเล็กนิดเดียว
ที่จริง ถ้าใหญ่ก็น่าจะใส่เป็นลูกปืนตัวนี้
อ๋อ
ไม่น่ามาใส่เป็นบูท
อันนี้มันเสียใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนตัวนี้แล้ว
ตัวนี้เสีย
อ๋อ
ตัวนี้มันก็ใหญ่ด้วย อันนี้ทุ่น
พูดง่ายรวมทั้งหมดอะไรเสียบ้างอ่ะที่เอามาซ่อมอะไรเสียบ้าง
เรียกทุ่น อันนี้ทุ่นมัน ก็ตัวนี้เสียอย่างเดียว
ตัวนี้เสียอย่างเดียว
เสียแต่เขาก็ไม่กล้าแกะคนแกะก็ไม่กล้าแกะ
อ๋อ
มันจะขับเคลื่อน
เขาเรียกว่าบูทเสียหรือว่าอะไรนะ
บูทเสียบูทเสีย
บูทเสีย อ๋ออันเดียวเนาะ
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วพร้อมจะประกอบ
อ๋อที่เราถอดคือว่าถอดมาเอาออกมาทำเนาะ อืมสุดยอดเลย สรุปแล้วพัดลมห้าง
พัดลมห้าง
พัดลมพัดลมห้างไปว่าพัดลมเสียขอบคุณครับ ควกควากควกควาก ควกควากควกควากตกลงมาดังตาบ น้องอุ้งอิงให้โชคแล้ว50โอ้โห เฮงกันเลยพ่อพ่อแม่ ออก หลังจากประกอบเสร็จพี่น้องมาดูครับว่า
โอเค ก็จะลอง
จะทดลองยังไงนะครับ นี่คือการซ่อมพัดลมห้างนะ
ไฟ
พัดลมห้างตอนนี้ต่อเสร็จ
สีแดงเป็นสายไฟ
นั่นเหรอ
นี่สายไฟ
จัดเลยจัดเลย
สามเส้นนี่เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
อืม
มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามสามเส้นนี้
อืม
เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ดู อันนี้ไฟเข้ามาแล้วนะไฟนะอย่าชนกันนะ
อืมไฟมาแล้ว
ไฟชนกันมันจะปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่
เดี๋ยว
นั่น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 
ฝั่งนู้นเหรอ
ชนไปโน่นถ้าเวลามันชนกัน
ไหน ตัวน้องอ๋อ
ทีนี้เรามาเคลียร์ตัวนี้ เคลียร์ตัวนี้ให้พัดลมมันหมุนไหมมันจะหมุนไหม
ให้สังเกตดูตรงนี้ครับ
มาลุ้นด้วยกันนะลุ้นด้วยกัน
นี่สังเกตดูตรงนี้ครับ
ลุ้นด้วยกัน
อ๋อ
ถ้าหมุนก็หมุนถ้าไม่หมุนก็ถือว่าเราประกอบไม่ถูก
อืม
นะ
สังเกตนะสังเกตที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ
โอเคเริ่ม อ้าวนับถอยหลังสาม
1 3 2 1
โอเคอ้าวหมุนยัง
โอ้หมุนแล้วหมุนแล้ว
เฮ้ยหมุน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 
หมุนแล้วหมุนแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
หมุนอยู่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
โอ้โห
อันนี้เกียร์สุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
เกียร์สุดท้ายเนี่ยหนึ่งอ้าว
อ๋อหนึ่งเกียร์หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม โอ้สามจะแรงหน่อยเนาะ
แจ๋ว
โอ้แจ๋วแจ๋วใช้ได้โอ้โห
ใช้ได้แล้วตอนนี้พัดลม
อืม
ที่เขาเอามาซ่อมตอนแรกเขาบอกว่าไปหาซื้อตัวนี้มา แล้วเราก็มาเคลียร์ตัวนี้ด้วยว่าถ้าไฟรั่วไหม นะ
อืม
ถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ไฟรั่วทางนู้นมันจะขึ้น
อืม
นะถ้าเราเคลียร์ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูทางนู้น เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย
อืม
นะ นี่ ถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ไฟจะขึ้นแสดงว่าเราจับได้ตัวนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไฟไม่รั่ว
ฝากเรื่องเกี่ยวกับพัดลมนะใคร
เรื่องเกี่ยวกับพัดลม
มีปัญหาเรื่องพัดลมก็ อยู่ติดต่อทางไหนได้
ก็ติดต่อทาง YouTube นั่นแหละ YouTube นงดอนเมือง
อืม
Channel
อ๋อ
คอมเมนต์มา
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปให้ดูว่าต้องการแบบไหนวิธีเปลี่ยนบูชแบบไหน
อืม
นะเปลี่ยนบูชแบบไม่รู้เลยว่าเราเปลี่ยนเรางัดบูชแบบไหนพวกนี้ส่วนมากอ่ะเขาจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่ตัวนี้ก็รับอยู่ประมาณ500
ให้
บาท
อ๋อ
เนี่ยพอดีช่างนงรับแค่ 350นะพร้อมส่ง
อ๋อ
ถึงบ้าน กัน
ถ้าอยู่ดอนเมืองก็ search ได้เลยนะใน Google ว่าซ่อมพัดลมดอนเมืองนะ
ดอนเมืองก็เราก็ไปที่ช่อง YouTube
อืม
แล้วก็พิมพ์คำว่านงดอนเมือง Channel แค่นงดอนเมืองก็ขึ้นแล้ว
search ใน Google ยังเจอเลยนงดอนเมือง
โหเจอเลยนงดอนเมืองมันดังเลย
มันก็จะลิงก์มาที่ YouTube อีกทีหนึ่ง
และช่องที่สองก็บุญหลงมาแล้ว
อืม
มีสองช่องด้วยกันบุญหลงมาแล้วก็ยอด
อืม
sub 8,000 กว่า
อืม
ก็ฝากท่านแปร008 ด้วย
ครับ
นะครับผมท่านแปร008 ที่กำลัง
ก็ ขอบคุณครับเรื่องพัดลมก็ไว้ใจนงดอนเมืองครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ